ดีครับมื้อนี้มาปลูกทุเรียนคือเขาพี่น้อง ปลูกทุเรียนหน้าหนาวนี่ละมันจะได้อันทน ทนความหนาวทนความแรงเนาะครับเนาะปลูกตอน ตอนหนาวนี่ละ เพราะว่า เขาจะได้ สู้ แรงสู้หนาวเนาะครับเนาะ สำหรับต้นนี้ก็เอามาซ่อมเนาะต้นนี้เนาะครับเนาะนี่หนามดำ ปีนึงแล้วพี่น้องปีนึงแล้ว ที่แรกไม่ได้ขุดหลุมครับไม่ได้ขุดหลุมหากเขาเดินไม่ได้เนาะ อันนี้เอาขุดหลุมแล้วครับนี่ ลึกพุละหกสิบ ลึกหกสิบกว้างครับ ห้าสิบไปแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ผสมผสมด้วยไอ้ กากน้ำตาลเนาะครับเนาะนี่เนาะ ผสมด้วยกากน้ำตาลจาก จากโรงงานเนาะครับเนาะกากน้ำตาล เอากากอ้อยเขาเผาต้มน้ำตาลแล้วเนาะครับเนาะ ของไว้เป็นปีแล้วพี่น้องยี่ปีแล้ว แต่ผสม กุ๊กเข้าลงไปที่แล้วเนาะครับเนาะ การที่ขุดหลุมก้อนก็คือ หากเขาจะได้เดินได้ดีเนาะครับเนาะหากแก้วเขาจะได้ย่างลงได้ เป็นดินลูกลังเนาะครับเนาะดินลูกลัง แข็งนะครับเนาะแข็ง พื้นล่างเขาก็แข็ง เพราะว่าต้องใส่แสลง ใส่แสลงขุดด้วยครับนั่นจังสั้นขุดบ่เข่าครับนี่ แข็งมากๆมันเป็นตะลูกลังนะครับเนาะ ดินเปียกได้ครับบ่เข่าครับเพราะว่าทางล่างเขาเป็นด่านเนาะลูกลังเนาะ นี่แหละหากเขาจะลงยากลงลำบากหากเขาจะขดเนาะ ต้องขุดหลุมนะหากเขาเดินได้ ส่วนต้นนี้จะรอดบ่รอดก็แล้วแต่เขาเนาะครับเนาะ ปีหนึ่งแล้วปีกว่าแล้วเนาะครับเนาะปีเดือนสองเดือนจะสามเดือนแล้วเนาะ แล้วมาแต้มไหม ว่า เขาว่าจะเลื่อนเติบโตแล้วเนาะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ เล็กน้อยนึง ลองเหมือนกัน นี่แหละ อันนี้ก็ได้แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้บ่ได้ใส่บ่ได้บ่ต้องกับปุ๋ยห้องพื้นนะครับเนาะเพราะผสมเลย กาก เผาจากเตาเผากากอ้อยแล้วเนาะ แต่ถ้ามี ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอิหยังก็ได้เบิดคือกันเนาะครับเนาะ แต่อันนี้อันนี้อัน กากน้ำตาลเราอะ ให้สิบล้อ สิบล้อร้านเอามาให้เนาะครับเนาะ เขาไม่ฟรีแล้วครับพี่น้องไม่ได้ซื้อดอก เพราะเขา ตรงไหนอ้อยโรงงานเนาะ อันนี้ก็มาปลูก แล้วน้องเอ้ยปลูกเบิ่ง ครับ หากขดผมก็บตัดที่เก่าเลยพี่น้องเนาะ ที่บตัดหากขดที่เก่าละ ความพยายามอยู่เสความสำเร็จอยู่นั่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆจนกว่า จนกว่าเขาจะรอดเนาะครับเนาะ เพราะเป็นพืชที่ดูแลยากเนาะครับเนาะเรียน ปลูกเรื่อยแล้วพี่น้องปลูกจน กว่าเขาจะรอด ก็จะสำเร็จเนาะครับเนาะ หมุนบางหากเขาครับนี่ อันนี้ผมจะบ่ไปบ่จะบ่ไปควนเนาะครับเนาะ บ่ต้องไปควนหากขดเขา เขาจะ กระทบเนาะครับเนาะเขาจะกระทบ เขาจะชะงักเนาะครับเนาะ ง่ายๆเขาก็ปลูกจังสี่เลยเนาะครับเนาะ อันนี้จะสูงไปหน่อยนึง ต้องให้เขาอยู่เสมอพอดีเนาะครับเนาะ เกดินยุบอีก นี่แหละครับ นี่หัน หลังใบไปทิศตะวันออกนะครับเนาะนี่เนาะ นี่หลังใบเขา หันไปทิศตะวันออก เป็นคลิปอันหมู่เพื่อนวางสั้นละ ผมก็เฮ็ดมาทุกอย่างแล้วล่ะล่ะ หันไปไล่ใดหัน ก็บรอดคือเก่าแล้วครับนี่เนาะ เบื้องต้นนี่รอดมันเลื่อนเติบโตขึ้นกันละ ก็อยู่ที่ ในความคิดของผมก็ว่าอยู่ที่พันธุ์น่ะเนาะพี่น้องเนาะ พันธุ์ต้นดีเขาก็อยู่ได้อยู่รอดครับเนาะ พันธุ์บ่ดีก็ปลูกได้ก็ ดูแลดีได้ก็บ่รอดเนาะครับ อีกพันธุ์ต้นดีนี่ ปลูกลงไปเขาก็รอดเขาก็ใหญ่ของเขาเองนะครับเนาะไม่ต้องเรียกอย่างไร สองต้นปลูกครั้งแรกนะครับเนาะไม่เคยดูแลเขาเลย ยาก็ไม่เคยฉีดเนาะพี่น้อง สองปีสามปีไม่เคยฉีดยา พอไม่ฉีดยาเรา แมงแห้งไหล นะครับเนาะได้ แค่นี้ก็แล้วแล้วครับพี่น้องปลูกง่ายก็ปลูกทุเรียน นี่ครับ ผมจะพาไปปลูกอีกต้นหนึ่งนะครับเนาะ ปลูกใกล้ๆกันนี่ละ ผมมาซ่อม ซ่อมหมูเก่านะครับเนาะ อันนี้ต้นนี่ ต้นนี้ไม่ได้ขุดหลุมนะ ปลูกรวดละ นี่คือปลูกหลุมเก่านะครับเนาะ อันเบิ้งเออก็มา จะเอาไปเบิ้งพี่น้องนี่ อันนี้ต้นเก่าเขาแล้วครับนี่ พอเป็นโรคเละขุดทิ้งเลยครับ สาเหตุก็คือหากเขาหากเขาขดนะครับเนาะ ที่นั่นเขา จะบ่อัน สามารถเข้าไปตัดได้เนาะครับเนาะเพราะว่า ปากถุงก็อยู่แค่นี้นะครับเนาะหากขดก็อยู่ในพี่ คือตอนเขาเปลี่ยนถุงนะเขาเขาตัดบ่ถึงเนาะครับเนาะก็ต้องตัดที่ ที่นี่เขาเปลี่ยนถุงแล้ว หากกระขดคือเก่าเนาะครับเนาะเนี่ยเนาะ หากบ่เจริญเติบโตครับเพราะหากขด เขาก็ต้องวัดดวงซื้อคือกันเนาะครับเนาะ ถ้าเขาตัดหาก หากมาหากเอ เขาตัดหากนะครับเนาะ ขดออก เขาก็จะเขาก็จะลงตรงนะครับเนาะ มื่อนี้ว่าติดอัง เมื่อยเนาะครับเนาะเพิ่งเก็บผักมาพี่น้อง เก็บผักมาเลยมาถ่ายทำให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่แหละคือการที่เขาบ่เจริญเติบโตเขาบ่ใหญ่แต่ เขาซื้อมาก็แบบนี้แหละครับเพราะว่าเขา ตกเขาไปก้นถุงบ่ถึงเนาะครับเนาะ ตกไปก็บ่ได้เดี๋ยวเขาก็ซบตายคือเขาเนาะครับเนาะ ต้องเสี่ยงวัดดวงเนาะครับเนาะ อันนี้หากเขาขดเนาะครับเนาะ เพราะว่าเขาบ่สามารถเขาไปตัดได้อยู่แล้วเนาะครับเนาะ ตอนเขาเปลี่ยนถุงเขาตัดอยู่แค่นี้ครับพี่น้อง ตัดอยู่แค่นี้ก็เลยเอาลงมานี่แต่ช่วงนี้เขาขดก่อนหน้านั้นแล้วครับ ช่วงนี้เขาขดตอนแรกแล้วเพราะว่าเขาบ่สามารถเข้าไป เขาไปตัดรากขดเขาได้เพราะว่าเขาอยู่ปากถุงนะครับเนาะ อันนี้คือเหตุผลหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้ มาเบิ้งต้นนี้ บ่รู้คือกันว่าหากเขาจะขดอยู่ปากถุงบ่คือกันเขาก็วัดดวงเสียงเอาเนาะครับเนาะ ตอนผมก็ชอบปลูก หน้าหนาวที่แหละครับพอจะได้ทนแรงทนฝนเนาะเอ้ยทนแรงทนหนาวเนาะครับเนาะ พอฝนมาเขาก็จะเลื่อนเติบโตพอดีนะครับเนาะ นี่ครับ เพราะว่าตัวนี้หากเขาจะนั่นกลัวหน่อยนึงหากเขาจะมีหากขดหน่อยนึงนะครับเนาะ ครับ ก็อาจจะเปลี่ยนถุงก้อนก็ได้ตัวนี้เนาะ แต่ผมว่าบ่ตัดด้วยพี่น้องบ่ตัดถุงบ่ตัดหาก สีเลยครับปลูกให้เห็นเลย บ่ตัดหากแท้แน่นอนเนาะครับเนาะ นี่ก็ ปลูก ทุเรียนปลูกไม่ยากหรอกครับปลูกง่าย ต้นทุเรียนนี่แหละพี่น้องเอ้ยดูแลยากครับ เราต้องใส่ใจดูแลเขาเนาะครับเนาะรด น้ำรดไหลก็บ่ได้เนาะแฉะดินเหนียวก็หากบ่เดินอีกเนาะ แต่เขา รดน้ำเขาเกินน้ำหากเขาก็บ่เดิน ยอดก็บ่เดินเนาะครับเนาะ ตัวนี้บ่ได้ขุด บ่ได้บ่ได้ขุดหลุมลึก เลยครับตัวนี้ แค่นี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง ธรรมดา ผมปลูกทดลองเบิ่ง ขุดหลุมกับบ่ขุดหลุมก็ต่างกันเนาะครับเนาะ อันที่บ่ขุดหลุมนี่ส่วนมากจะบ่ค่อยรอดปานใด ที่ขุดหลุมเขาจะรอดดีกว่าเนาะครับเนาะขุดหลุมก่อน ลึกๆเนาะครับเนาะแล้วก็ผสม คลิปนี้ก็ฝากไว้ท่านนี้แหละครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันที่ไปเฮ็ดงานต่อแล้วครับนี่ฝ้าว เก็บผักต่อแล้ว เก็บมาปลาหนึ่งเนาะยังอีกปลาสองนะครับเนาะ คลิปนี้เอาไว้ทำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ